ตอนนี้เราจะมาลองด้วยกระสุน 38 หัวรูนะครับ เริ่มไหมนะครับ ผมจะยิงแผ่น1และแผ่น2ครับจากทางซ้ายมาขวานะครับ โอ้โห เป็นไงครับ แผ่นแรกทางซ้ายโดนมานะครับ ผมจะมาลองแผ่น2นะครับ แผ่น2ก็โดนนะครับพี่นะเป็นไง เอาหัวรูยิงนะครับ อันนี้ หัวรูยิงนะฮะ ต่อมานัดที่3นะครับ โดนอีกแล้วครับ อันที่4ครับ ก็โดนอยู่แล้วครับ หัวรูครับ หัวรู นัดที่5นะครับ ไม่แน่ใจโดนหรือเปล่าฮะ
357 เลย
นัดที่ 6นะครับ
357
สาว357ยิงได้ป่าวะ
แตกครับ
เฮ้ยดูอะไรวะ
ดังแน่นเลยวะ
ไม่บวมเลยวะ
สรุปปืนกระบอกนี้ แม่นจริงๆครับ พี่น้อง
เต๋าอย่างนี้มันจะบวมไหมวะ
ขอบคุณครับ